สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม Luxury TV วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในเกม FIFA Online 3 สิ่งที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือ ตีบวกนักเตะคนนี้ครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ 14 World Cup 4+2 ทำไมผมเสียวมากเลย นี่เป็นรอบที่ 2 แล้วที่ผมบวกมันขึ้นบวก 5 แล้วดูทีมของผม
วันนี้ไปน้ำหนัก
มันคือโบรุเซียดอร์ทมุนด์ เพิ่งตีติดบวก 4 ดิบๆตะกี้เลยนะเนี่ย ถือว่าตื่นเต้นไม่เบา เราจะมาจัดการมันกันนะครับ ไป โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ชนไป 5 ที 1 2 3 4 และ 5 ไป โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ บวก 1 บวก 2 กูได้บวก 2 จัดต่อเลย เทสด้วยกัน
นี่มาจากไหน
ขึ้นบวก 3 มา ลองดูก่อน นะครับ
ต้องครึ่งวันเลยเหรอ6:30วันแรกมาแล้วก็6 โมง
เลวาน ลูกพ่อ พ่อรักลูก ไป เย็ดโด โอ้โห โอลาลาไอ้สัตว์ บวก 1 มา
ได้สองรอบ
กูดึงบวก 2 บวก 3 แม่งเลย มา ไม่ไหวแล้ว ตังค์มันหาแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่
เห็นเรายาวค่าทิปอ่ะ120อ่ะ
เงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับตอนนี้ เป็นเรื่องสิวๆขี้ๆไปเลย
วันนี้ก็ได้ทิป100แล้วนะ ได้รอบเดียวใช่ไหมเนี่ย
เลวาน เลวาน เลวานเหรอ หวัดดีเลวาน หวัดดีเลวาน
ด้วยว่าได้ชั่วโมงละ
ทะลึ่งบึ้งตึ้งเหรอ เย็ดโด โอ้โห ร้อนจัดเลยตอนนี้ โอ้โห กูคือล้มเหลว ผมว่าพอนะครับ ก่อนที่เงินของผมจะหมดไปมากกว่านี้ ยังไงก็ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราจะมาดูการหัวร้อนกัน part หน้าต่อนะครับ สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ กดโชว์ด้วย นี่ปลดแม่ง